เดี๋ยวเห็นพ่อพันธุ์ล่ะพี่น้อง ยืนอยู่ข้างศาลาพุ่น พ่อพันธุ์รอๆนี่
เห็นว่างามเร็วๆใส่เนาะ
มักไหมผมมัก <laughs> งัวผูงัวพ่อพันธุ์
ผมขายอะไรเมื่อกี้นี่
ของผู้ใด ฮะ
ผมขายอะไรมาหัน ขายเวียดมาหัน
โอ้
อาคือว่าขายแล้วมันคุ้มเสือก็เลยขาย
เรียบร้อยฮ้อยเวียดแล้ว หลายปานใดล่ะปล่อยไป
ขายสามพันห้าสามหมื่นสาม
สามสิบสาม
ห้าร้อย
ห้าร้อย โอ้พี่น้องเอ้ย
มาเสือเมื่ออยู่ตาตีตัวนี้น้อยหนึ่ง นั่นไม่คุ้มเสือก็เลยขาย แล้วมันตัวใหญ่มันก็หนักธรรมดาบ่ล่ะ
ครับ
ตีน
มันจะออกเป็นคอสิงบ่
บ่มันสิงแต่มันจะเกือบน้อยหนึ่ง
ครับ นี่พี่น้อง
แต่ว่ามันสิง
บ่แม่นคอสิง
มันหนักโตแล้วโตมันใหญ่บ่ล่ะ
ครับ น้ำหนักตัวมันกด กดคอมันลง สูงสี่ร้อย สี่สิบห้าบวกอยู่พี่น้องไทย โอ้เสียดายเพราะว่านี่เด้อพี่น้อง
มาเสียเมียเฮ็ดพอพันนั่นล่ะเรา
ครับ
แกมาคุ้มเสือ
ฮ้อยมาคุ้มบ่ฮ้อยเวียดมาคุ้มบ่
เจ้าจะได้ซื้อสองพัน
ซื้อสามสิบสองปล่อยไปสามสิบสามห้าร้อยบ่
เนี่ย
เฮ็ดเขาแล้วตัวนี้
กรุงเทพ
นี่ โอ้ว่าพื้นเนื้อหนังนี่สุดยอดครับตัวนี้ เอา
มันมันจะได้สี่เรียกว่าจ่อสี่พันก็แล้วว่า ถ้าสามพันห้านั่นเครื่องบ่ถาเงิน
อ
คันถาบ่ขายื
มโอ้มีมีขอ
แม่น
แม่ให้เลือกพร้อม
พันสี่พันนั่นคือจะถาเอาเงิน
ครับสิดน
เพราะว่าจะได้สิขายตัวเขาเด้
ครับ
ขายตัวกี่ไร่บ่สองร้อยกับสามร้อยมาแล้ว
ครับขายขายใบขายบินครับ
แม่นอันนี้จูงกันไปก็เอาเงินรวด
ครับ
สามพันห้า
โอ้มันมีลูกเรียน หลังๆมา
โอ้ยที่มายืนถาบ่ถาเพราะว่าเฮา
เออเพราะว่า
เฮาก็มีเวียกอยู่บ้านคือกัน
อัน เออเพราะว่าในห้อยหลังๆมาในห้อยก็จมว่าขั้นถ้าเอาเงินเออก็บ่จะขายให้เวียดอ่าเพิ่นก็มี ทางเลือกให้บัดนี้
ก็เว้าสองความอยู่
ครับ
เสียถาคือไปถา บ่ให้ถาอาจารย์เราว่า
อ่า
บ่ให้ถาว่าซั่น
<laughs> นี่
บ่ให้ถาสามพันห้าให้ซั่น
โอ้เก่งเว้ยเวียดก็ได้
คันสี่พันนั่นคือจะถาเอาเงินวางสิ
สามสิบสามห้าร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยฮ้อยเวียดโอ้ยเสียดายเด้ก็เป็นฮ้อยไทยนำกันผมสิถาม เบอร์โทรไว้อยู่เพิ่นหาพี่น้องอยากได้ต่อครับนี่
ขายแล้ว
ขายให้เวียดครับเซ็ตเวียดแหละพี่น้อง
มันหลาย
ฮ้อยฮ้อยไทยให้ แค่สาม
บ่แล้วผมบ่ได้ผมมักดูว่าพื้นผม
บ่บ่เพิ่นฮ้อยหมายว่าเพิ่นเว้า
บ่เล็กน้อยขอนแก่นเล็กน้อยขอนแก่นหั่น
ครับ ฮ้อยฮ้อยขอนแก่น ผมห่างทั้งขอนแก่นให้กันอยู่สามหมื่นครับ ห่างเวียดให้สามสิบสามห้าร้อยโอ้เลื่อนกันอยู่สามพันอยู่สามพันกว่า เอางงัวเลี้ยงมีมีบ่ฮ้อยหมาย เอาไปเบิ่งดูบัดหา เอ่อพี่น้องเพิ่นอยากได้งัว เขาเลี้ยง ตัว ลูกตัวแม่บ่นี่ ฮะตัวใดลูกเพิ่น โอ้สีแดงเม็ดข้าวเปลือก
แม่มันนี่แหละ
ครับ ลูกกินนมแล้วพี่น้องก็เลยโค้งๆจักหน่อย สูงสี่ เกือบร้อยสี่อยู่พี่น้องตัวนี้ เท่าได้ละห้อยไหม
ห้องเศร้าหก
สองหก อ๋อหลักเศร้าไปครับพี่น้อง
เพื่อนที่ตลาดเศร้าหก
ต่อได้นะครับเนาะ
ครับต่อได้
ประกันตำนี้ให้ทั้งแม่เพิ่น
กันทั้งแม่ทั้งลูก
ครับประกันตำนี้ให้ทั้งสองตัวครับลูกตัวผู้
ประกันลูกครูครับ
ครับประกันลูกตัวผู้ ไอ้
ข่อยสามพันข่อยซื้อมา
ไอ้ทั้งนี้ลูกผู้คือกัน
ประกันครูเขากันตัวนี้
ลูกแรกเนาะครับเนาะตัวนี้
ลูกแรกตัวนี้
ครับ
ตัวนั้นลูกที่สามแล้วลูกที่สองแล้ว
ตัว ตัวนั้นลูกบ่สองกับสามแหละพี่น้องครับเอา ตัวนี้ลูกแรกลูกตัวผู้ รอครับตัวนี้ก็ได้ลูกตัวผู้
คมนี่เศร้าเก่า
เศร้าเก้าแม่
ลูกแรก
สิสูงอยู่ประมาณ ร้อยสี่บวกครับตัวนี้ ลูกแรกลูกตัวผู้ อ่ะท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับต้องว่า
เออคมคมใหญ่เท่าใดก็โอ้คมมันทั้งพุ่นเศร้าคมคมนี่เศร้าเก้าคมพุ่นเท่าใดก็
เก้าหก
เศร้าหก อ่ะต่อได้อยู่เนาะ
เวลาซื้อซื้อเขาซื้อเมียละสี่หมื่นแต่นี่
ครับ
ซื้อแม่ม่านเมียละสี่หมื่น
ตอนมัน
แม่น ตัวละสี่หมื่น
อ่ามันเหลื่อมมันใสเด้มันงามเด้งัวมัน
อีนี่แห้งใหญ่ครับอีนี่บ้านหลวงลางเนาะตะกี้
ครับ อ่าพอคลอดลูกออกมากะมันต่างตาเป็นลูกตัวผู้พร้อม ครับ
แต่ของกับข้านเลี้ยงมัน
ครับเอาเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์
ห้อยมาทักบันดุ
ห้อยไม้บ้านดุงเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยไม้ครับอ่ะหมาแน่แล้วมื้อนี้ ครับโอ้ยดวงดารางัวงาม ครับผม
ตั้งแต่ค่ามานี่หกเจ็ดปีสองเทื่อนี่ค่ะ มานี่
อืมเทื่อที่สอง โอ้เป็นเกียรติเป็นสีแก่ตลาดโคกเจริญอย่างสูงยิ่งครับดวงดารางัวงามเพิ่นมา เยี่ยมมาเยือนทั้งสนามโคกเจริญ มันมันไปครับมานัดที่สอง
ได้ขายตัวหนึ่งได้ค่าน้ำมันเมื่อหาร้อย
ครับ
ซื้อตื้มอีกจ้ะเนี่ย
อ่าส่วนตลาดสิเลือกกสิมานี่กี่ดอก
จัก
ครับผม
จักสิมานบ่มานจนสิได้จ้างค่ารถ
<laughs> นี่นี่เอาขายให้แขกนี่
ขายแล้วผมขายแล้ว
<laughs> เรียบร้อยแล้ว
สบายใจแล้วนอนเชียงเอียงแล้วมือนี่ ว่านผมไปซื้อน้ำเหล้า
ครับ
เสียกก็บ่ให้ค่าเขียนนี่โอ้ยเสียก
<laughs> เอาเบิ่งห้อย บน ได้คมลูกโตหยังก่อตัวผู้หรือตัวแม่คมลูกตัวแม่ โอ้ยผมเห็นนั่นแขกบ่ได้ผมมีแต่อยากอันหัว
ไอ้เปิดราคาย่อมเยาเนี่ย
ครับผมเอาคมลูกตัวแม่ แม่สูง ฮอดร้อยสี่บ่ไทย
นี่ไปเบิ่ง
ครับ
นี่เบิ่งแบบ
เกือบร้อยสี่ดอกพี่น้องอ่ะเครื่องดำลูกตัวเมีย
แม่ลูกแจ็คพอต
ฮะ
แม่ลูกแจ็คพอต
ลูกแจ็คพอตปฏินี่
ครับใบหลอดครบอยู่ แม่มันบ่ฮู้จักจักสมไปบุญ
คุยกันท้องว่าง
ครับคุยกันทองว่าง
ครับผมเปิดเปิดเปิดเท่าไหร่คุ้มนี่
สี่สิบเอ็ดห้าร้อย
สี่สิบหนึ่งห้าร้อย
ครับต่อได้
อ่าต่อได้เนาะ ครับผม
พ่อลูกสองครับนี่
ตัวนี้ตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สอง
อ่าถ้ามีอีกก็เป็นตัวที่สาม
ครับ แต่ก็ ลืมถามเขา
เอกสารครบอยู่เนาะตัวนี้ตัวลูกแจ็คพอตอ่ะลูกแจ็คพอตร้อยล้านครับพี่น้องลูกสาวแจ็คพอตตัวนี้
มีครับมีมีใบมีหลอดครบ หางมึงเนี่ยครับหางเขาสิลากดินเหรอ
ครับ ประกันตำนี้ให้เพื่อนเถอะอ่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ
เออนมก็ดีพร้อม
เอาเบอร์โทรไปเนี่ยห้อยบน
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ด
หอย
หอยวน
ว่าดี
วาริชภูมิครับผมอ่ะขอบคุณครับผม เอา
แม่ลูกไม่ได้ปล่อยแม่ลูก
ครับผม
สนใจ เจอกันตลาดนัด
งัวงามห้อยกุ้งครับพี่น้อง
ค่ะลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะใบหลอดมีค่ะ
เอกสารครบครับงัวงามเพิ่น
เอกสาร
ลูกเจ้าอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าอายุได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
อายุได้ปีนึงค่ะเดือนปีเดือนนี้แหละค่ะครบปี
สิบสองเดือนอ่าสูงเท่าไหร่ครับกุ้ง
ค่ะ สูงร้อยสามสิบสองค่ะ
ร้อยสามสิบสองยืนดีดีด้วยล่ะ
ดีดีดูลูก
ให้เบิ้งความงามเนอะเอา หนาๆย่นๆพี่น้อง หางอยากกินจักหน่อยครับตัวนี้
ค่ะอันเพิ่นอันนั้นค่ะเพิ่นอันไปเกาะน้ำบักจับ
ขี้ดื้อหลายบ่
ก็หางเพิ่นค่ะ
เครื่องดำเนาะ
เครื่องดำค่ะ
เปิดเท่าไหร่ห้อยกุ้ง
เปิดไว้สามหมื่นสองพันบาท
สามสิบสองเนาะแม่พันธุ์แม่บอกครับ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับพี่น้องประกันตำนี้ให้
ค่ะประกันตำหนิค่ะ
เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกหกสอง
หกหกสอง
สองสี่เจ็ดห้าค่ะ
สองสี่เจ็ดห้า
ห้อยต้อยสว่างแดดดินค่ะ
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะฝากลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับของห้อยกุ้งครับผู้ใดอยากได้เขาเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง เอาเบิ่งงัวไทยกันนะพี่น้องอ่า ดวงดารางัวงามมันฝาก
เปิดไว้สิบหกหมื่นหก
เอ่อ ครับเพิ่นจัดงัวไทยมาฝากพี่น้อง ลูกตัวแม่ครับ
แม่
แม่ ขาวลูกแดงอ่ะ สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบห้านี่แหละพี่น้องนี่อ่ะลูกตัวแม่ครับ แม่ท้องว่างเนาะครับเนาะ เปิดเท่าไหร่ก็ครับนี่
หมื่นหกจ้ะ
ต่อได้
ต่อได้
ครับผมเอาผู้ใดงบบ่หลายอยากได้งัวไทย เอฟ ซี งัวไทยครับพี่น้องดวงดาราเพิ่นจัดให้ มีอีกบ่ครับของเขา ข้างหลังผม
ของใหญ่
ป๊าดพี่น้องเอ้ยตัวนี้ เบิ่งกันนะ
สามหมื่นห้า
เป็นมันหรือเป็นจังไดครับนี่คือ ฮะ จักเดือนครับมัน
บ่แม่นได้หก
หกเดือนประกันบ่ประกันบ่ครับตัวนี้ ฮะ
นมมันมาแล้ว
ประกันท้อง
ค่ะ
สมสมโตมาบ่ครับ
แมน
อ๋อผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆครับแม่ม่านใส่ใหญ่ สูงร้อยสี่สิบ ห้าขึ้นครับตัวนี้พี่น้อง โอ้ทั้งนี้ท้องออกชัดแล้วพี่น้องเครื่องดำ เปิดเปิดเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเจ็ดได้
สามสิบเจ็ดต่อได้นะครับเนาะทั้งนี้แม่นบ่ครับทั้งซ้าย
แมนแมน
ตัวนี้เป็นยังไงครับตัวนี้ท้องว่าง
ต้องมาก
เป็นแม่แยกลูกครับตัวนี้ สูงดีตัวนี้ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับโอ้ความสูงไงพี่น้อง ตัวนั้นก็สูงเด้อพี่น้อง เพิ่นใหญ่ <laughs> เลี้ยวบางคือบ่สูงปานใดพอมายืนเทียบกับตัวนี้ตัวพุ่นสิสูงกว่าครับ ร้อยสี่สิบห้าขึ้นครับ เปิดเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
สองหมื่นสาม
สาวสาม กะต่อได้คือกัน
ต่อได้คือกัน
อัน
ที่ปอน้อย
อันนี้เท่าไหร่ก่อนนี่
ห้าหมื่นเจ็ดโอ้ยห้าพันเจ็ด
ตัวนี้ <laughs> ห้าพันเจ็ด
ค่ะ
มองเอาหรือมองต่อครับตัวนี้
ไอ้มองขายห้าพันห้า
หาปัญหาบ่เกี่ยวกับค่าส่งเนาะ
บ่เกี่ยวค่ะ
ครับ
เดี๋ยวอู้เมื่อกับอู้เมื่อรถตัวนี้
<laughs> เอาซาเล้งมาใส่เอา
บ่ได้ส่ง
ครับสูงสิประมาณเมตรนี่ละถ้าผู้ใดอยากได้ก็นำไปเอาอยู่คอกเพิ่นแต่เพิ่นบ่ได้ขายอยู่มื้อนี้
คุณเลือคำค่ะคุณเลือคำ
อ่ากุละคำเนาะ
ค่ะเรือบักรูปรอบักรูปรอฝากบักรูปรอเนี่ย
มื้อ อ่าอนาคตพอพันธุ์ครับตัวนี้ เอาลูกให้เบิ่งความรอดูบักละ
บ่กระซ้างเพิ่นดอก
แดงดีหนังหนาดีครับแต่ว่าบ่เห็นยังบ่เห็นเห็นความสูงอยู่ตัวนี้
บ่เบิ่งเพิ่นดอก ห้านหลาย
ไอ้สูงเท่าไหร่ตัวนี้
อันตัวนี้สูงร้อยห้าสิบห้า
ตัวน้อยนี่เนี่ย
ตัวนี้
บ่โอ้ ตัวคนสูงร้อยห้าสิบห้า
ตัวน้อยสิประมาณร้อยสี่สิบได้ดอกมั้ง
ผู้น้อยนี่ อ่าประมาณร้อยสามสิบห้าบวกร้อยสี่สิบอ่ะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นนอนอยู่นี่เท่าไหร่แล้วครับผู้น้อย
แม่นจ้ะ รอ สิบหกค่ะ
สิบหกเนาะเอา
ไปเฮ็ดพอพันธุ์
ครับถ้าอยากเบิ่งโตตนเพิ่นก็ให้เพิ่นถ่ายรูปไปให้เบิ่งก็ได้อ่ะถ้าอยากมาคุยกันเบิ่งเอาเบอร์โทรนะครับผม
ไป ค่ะ ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกสอง
แปดหกสอง
หกหนึ่งสามสอง
หกหนึ่งสามสอง
ไอ้มื้ออื่นเจอกันกุลละคำเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ของข่าวหลายมื้ออื่น
ครับมีหลายกว่านี้บ้านถอมืออื่นอ่าผู้ใดเป็น
มีหลายค่ะมีหลาย
เอฟซี
แกมาหกล้อหนึ่งคุณละ
ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ใจแน่นฟาร์มทั้งงัวเลี้ยงงัวเนื้อ
แม่นค่ะได้ทุกสาย
อ่าไปพ้อกันได้อยู่กุลคำมืออื่นครับผม
ไอ้งัวขุนก็มีจ่ามือค่ะ
มาจัดให้ทุกสาย
ซาโลเล่ แมน
เอาขอบคุณครับผมอ่าพ้อกันอยู่กุลคำครับกับใจแน่นฟาร์มมืออื่นครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณละคำ
โอ้ตัวแพ้คือเมียตัวเศร้าแท้
เอาให้ไม้ได้ยังมาบ่ครับมื้อนี้
ไอ้คู่นี้ครับนี่
เอาเป็นแม่ลูกกันอยู่บ่ครับนี่
ว่าครับเป็นน้องกับใหญ่ ตัวนี้มันมันท้อง เจ็ดเดือนแล้วครับ
แม่
มีใบผมบอก
แม่มัน
ผมจะเอา ห้าพันมาเป็นบ่ มันเพียงข้อเจ้าหุ่น
ห้าพันสิบห้าบ่
ครับ มันดันมาไหมหัวหน้า
ตัวผู้นั้นสิบห้าครับ
จะได้สามสิบห้าไปเลยได้สามหมื่น
แม่มันเจ็ดเดือน ห้อยไม้เพิ่นว่าสามสิบห้าครับตัวนี้
สองพันอยู่
โอ้
มาแล้วสามพันไปแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ม่านกันนะพี่น้อง สูงใหญ่ครับตัวนี้สูงอยู่
หัวอยู่หก
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับตัวนี้ มันเจ็ดเดือน
ประมาณเขาเจ็ดเดือนแล้วล่ะครับ
สมโตมาบ่
สมมีใบครับสมเป็นช็อกโกแลต
โอ้สมช็อกโกแลต
ครับ
เจ็ดเดือนประกันมัน
ครับครับ
เปิดเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าเนาะครับเอา โอ้ผู้ใดมักแม่ม่านครับโครงสร้างสุดยอดครับเครื่องดำ สามสิบห้าตัวนั้นสิบห้าเอาในห่างเพิ่นมารอเบิ่งอยู่หั่นเอาฝากเบอร์โทรไปนะไปไหม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
หกหก
หกหก
สี่เจ็ดแปดครับ
สี่เจ็ดแปดห้อยใหม่วานอน
สองตัวแล้ว
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยไม้
ครับครับ
ครับฝากพี่น้องครับตัวนี้ละพี่น้องผู้ใดหา แม่ม่านเขาเลี้ยงอยู่เพิ่นประกันท้องเรียบร้อยเด้อพี่น้องตัวนี้ ใส่เจ้า ใส่เจ้าช็อกโกแลตครับพี่น้อง ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งพอพันธุ์ดังของ วิไลฟาร์มอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้พี่น้อง เออเล็บเล็บอยากแยงจักหน่อยเด้อพี่น้องนี่
เจ้าไก่สามหมื่น
ตอนนี้
ตีว่าเล็บเสียไปแจ้งเอา
ครับ เอา ต้นโตสีสันนี่สุดยอดอยู่ครับพี่น้องเอาเล็บแตงได้อยู่พี่น้อง เอาฝากไว้ครับผมแม่ม่านแม่ม่านพี่น้อง เท่าไรละห้อย
สองห้าครับ
สายเนื้อสายขุน สองหา เบียด
มันเล็บมันบุดีข้างนึงครับนะเล็บเดียว
ครับ
นั่นนี่อันตีมันเล็บดีก็ซะโอ้แล้วเหยียบสามหมื่นหมดเลย
ครับ อ่า
สองได้อยู่หรอครับ
โอ้ยังต่อได้อีกอยู่
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่
หนึ่งห้าสองเจ็ดครับ
หนึ่งห้าสองเจ็ด
ครับผม
ห้อย
ห้อยนุ่ยครับ
ห้อยหนุ่ยเนาะครับเนาะ
ครับผมภูพานอยู่ภูพาน
มีตัวเดียวป่ะครับมื้อนี้
เอามาสามสี่ตัวอยู่ให้ขายแล้วครับ
ขายแล้วโอ้หมานแล้วขายให้ไทยหรือขายให้เวียดก่อน
ให้เอาไว้เอาไว้ครับ
อ่ะคนไทยนำกันนี่แหละเนาะ
มาเจียบเป็ดครับ
ครับครับ เอาเอาครับ หา งัวเขาขุนหรือว่าเป็นงัวเนื้อครับพี่น้องปูปูนี่ ครับสูงร้อยสี่สิบกว่าเอาสหาต่อได้ครับพี่น้อง เอาจูงไปใส่แล้วให้ใคร
เอาไปขึ้นรถครับสองพันห้าพ่อเอาสองพันห้า
สิบสอง
ครับ
ห้าร้อย
ครับ
มาเลือจังใดล่ะครับนั่น
คนมาม่านเนี่ย
โอ้งัวไทย
แม่นว่าไทย
ครับสูงร้อยยี่สิบกว่านี่แหละพี่น้องนี่ จักเดือนเนาะมันคิดว่า
สี่เดือนแล้ว
สี่เดือน
ครับ
ปล่อยบ่ปล่อยต่อบ่
อ่าคันใดราคาดีก็ปล่อยอยู่ครับ
ครับ ต้นทุนสิบสองห้าร้อย
ครับจะให้กำไรเท่าใดก็จังว่าบ่ส่งเด้อหน้าคอก
ครับไปรับเอาครับผู้ใดอยากได้ หมื่นปลายครับแม่มันงัวไทย เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ครับศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
ครับห้อยไข่อำเภอบ้านม่วงครับ
อ่าทั้งอำเภอบ้านม่วงนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยไข่
ครับผม
ครับมาฝากแม่มันห้อยไข่ครับพี่น้อง
เบิ่งลูกแม่ลูกเก้าพัน มันก็เห็นไหนพี่น้อง
เอาบังเป็นยังไงมื้อนี้หมานไป
โอ้ยมื้อนี้พอได้ค่าซื้อนมให้ลูกพี่หน่อยเลยดิ ลูกพี่หน่อยสามคนหมดก็เดี๋ยวไม่เลี้ยงยังวะ เฮ้ย มันว่ากันเจ้ามาส่งตอนเนื่องก็เดี๋ยวไม่เจ้าเลี้ยงมันจะลูก ก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะขายง้อซื้อนมไม่ดอกเถอะดอกว่า
นี่ ใครยีดอกหากันเก่ง ครับ
ลูกมันเบิ่งลูกแม่ลูกเก้าพันร้อย
ใส่ตัว
นี่นะผู้ลูกมันนี่แม่มัน
อันลูกนอนอยู่นั่นเอาเบิ่ง หัวแม่ลูกกันนะพี่น้องหัวคมครับ หัวไทยเนาะครับเนาะ นี่บ่ ลูก ตัวผู้เอ้า แม่ก็สูงอยู่มัน ร้อยสิบห้าประมาณนี้แหละครับพี่น้องอ่ะลูกตัวผู้ครับ แม่ท้องว่างบ่ละ อ่ะคุยกันท้องว่างเนาะ เปิดเปิดเท่าไหร่ครับงัวไทย
เก้าพันเจ็ดครับ
หืม
เก้าพันเจ็ดครับ
มองเอาบ่ครับหรือต่อได้อยู่
มองเอาผม
มองเอา
เก้าพันห้ามาเช่า
ห่วย รอดหมื่นพี่น้องบ่มีหลักหนาแม่นบ่นี่ เออพี่น้องเอ้ย เป็น เป็นราคาสนามเนาะล่ะเนาะ ครับบ่บ่มันบ่นี่กับบ่เกี่ยวกับค่าส่งเด้อพี่น้องกัน <laughs> เออ รอดหมื่นครับ ห่วยเปล่าเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้า อาจจะได้ส่งกลับมาคุยกันเบิ่งเด้อครับเด้อถ้าบ่ไกล
น้อยนี่ก็ห้องหกพันห้า
นี่หกพันห้าเนาะครับเนาะเอาผูน้อยครับตัวนี้ก็สิสูงอยู่สิ
ร้อยร้อยร้อย
ประมาณเม็ดครับเม็ดนิดๆอ่ะตัวนี้
ห้าได้ครับ
งัวเจ้าบ่ เท่าไหร่ตัวนี้
มันเปิดไว้หกพันห้า
มองขายเดี๋ยวเท่าไหร่
เดี๋ยว ให้เพิ่นฝากเบอร์โทรไว้ก่อนเจ้าจังคุยกันนอกซิน <laughs> เอาฝากเบอร์โทรไว้นั่นล่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
ศูนย์สามหนึ่งหนึ่งครับ
ศูนย์สามหนึ่งหนึ่งห้อย
เต้ยครับ
ห้อยเต้ยนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยเต้ยเอาฝากงัวไทยครับราคาหลอดหมื่นครับพี่น้อง ไอ้ ลูกตัวผู้ครับพี่น้อง เอาเบิ่งสายเนื้อครับ แขนแขนพี่ๆครับตัวนี้สูงร้อยสามห้าประมาณนี้แหละพี่น้อง เท่าไดละห้อยใช้
เท่าสองห้าร้อย
สองห้าร้อย
ครับ
มองขายสิบเก้า
ต่อได้หน่อยอยู่ มันรอดบ่ได้ซื้อเทือนแล้ว
เออ อันต้นทุนมันมาครับสิบเก้า
เทือนเศร้าแล้ว
เฮ้ยแมนมาเนาะ
ซื้ออยู่นี่เลยครับผมซื้อ
เออ เปิดเท่าไหร่ก่อน
เศร้าสองห้าร้อย
ต่อได้เนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าหกสอง
เก้าหกสองหอยชัยบ้านม่วง
ครับ
ได้ยังมาอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้ยังว่ามาซื้ออยู่นี่
โอ้มาหาเอาน่ะ ห่วยเป็นยังไงไปหารอน้ำบ้านบ่มานบ่
หารอบ่ได้มันแพงไหม
อืม
เขาก็คงจัก
เออเริ่มข่าวซอแซว่าเวียดเขานี่
คงจักก็มีผู้ไปบอกโคตรบอกว่าเอ้ยหลายแนวเนาะ ลูกน้องก็โคตรบอก
ครับ
โอ้ย
อาบังบ่
แมน
บัง
แขกกระไดแขกกระเทือน
ครับ เอาสองห้าร้อยนะครับเนาะ
ครับครับ
อ่ะฝากพี่น้องครับงัวเนื้อครับพี่น้อง
ก็ได้ครับรักร้อย
อ่ะคุยกันได้ครับพี่น้องผู้ใดอยากได้งัวเนื้อหรือว่าเอาเขาคุ้นครับพี่น้อง หมานบ่ครับมื้อนี้
บ่ครับบ่ได้หยังมากครับ
มาหาเอาหน้า
ครับมาตั้งหนาครับผม
เป็นจังไดราคามื้อนี้
ว่าที่
ได้ได้ละไป
ยังครับยังครับ
ยังยัง ยังบ่ทันได้จับได้บายจักตัว
ราคา กระเตื้องขึ้นแหน่จักหน่อยอยู่เด้
อืมขยับขึ้นอยู่
ครับ
งัวเลี้ยงหรืองัวเนื้อขยับ
งัวเนื้อครับ
งัวเนื้อก็ขึ้น
ครับ
งัวเลี้ยงก็
ครับ
ใครอยู่ดอกเนาะ
ครับใจเย็นเดี๋ยวจักหน่อยมันก็ขึ้นผู้เลี้ยงก็ดี
ครับครับ นี่ พี่น้องพอพอถ้าอดไว้ได้ก็อดไว้จักหน่อย
ครับ ครับ
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อบรรเย็นอ่ะขอมูลครับพี่น้องพ่อบรรเย็น
ครับผมครับครับ ครับโอเคครับ แล้วมื้อนี้แล้วค่อยเจอกัน
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะหอยเซียนเพิ่นมาเติมน้ำเติมกาแฟให้สบายใจฟาร์มครับผม ได้ยังมาอยู่บ่มื้อนี้
ได้สองตัวครับ
หัวผูบ่ครับ
ครับได้พอได้ค่าน้ำมันนี่แหละ
ขายแล้ว
ครับ
ขายให้เวียดหรือให้ไทย
ให้ไทยนะครับ
ให้ไทยเนาะครับเนาะ
ผู้ใดก็ว่าจะขายอยู่แต่ว่า
ครับผม เอาฝากเบอร์โทรไปนะผู้ใดอยาก มีงัวตอนนี้เขาต้องการแบบใด
ง้อโค้งครับง้อง้อ
งัวโค้งงัวผูพร้อมเสี่ยวขอบคุณวันเถอะ
แจ้งเขามาเอาหัน
อ่ะ ฝากไว้นะเบอร์โทรละ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่หกแปด
สี่หกแปด
เก้าหนึ่งสามสองครับ
เก้าหนึ่งสามสอง
เซียน
ห้อยเซียนเนาะครับเนาะ
ครับสว่างเท่านี้
ของเขาเน้นอ้วนบ่
บ่ครับบ่บ่เน้นอ้วน
อ่าเดิมๆเนาะเดิมๆก็ได้อ่าพร้อม
ครับเดิมๆบ่เน้นอ้วนอยากออกโค้งๆครับ
ครับพร้อมปิดจ็อบให้นาคอก
ครับ
ครับผมห้อยเซียนทั้งสว่างแดนดิน
โทรโทรมาครับ ครับ
อ่ะ
แถวสองดาว
ครับผม
ครับ
สองดาวสว่าง แถวนี้ล่ะเจริญศิลป์นะ
ครับเจริญศิลป์ครับไปหมด
ครับผมครับครับเอาขอบคุณครับผมครับอ่ะฝากห้อยเซียนครับพี่น้อง
<laughs>
ห้อยมาแต่ทางใดนะครับนั่น
ครับผม
ห้อยมาแต่ทางใดวะ
ทางขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเป็นยังไงฟ้าฝนปีนี้ ได้การอยู่บ่
ได้การอยู่ครับ
อ่าสูสีกับทั้งนี้แหละเนาะ
ครับผม
ไอ้ ตั้งแต่เวียดเข้ามามันกระทบกับเฮาบ่ล่ะ
ก็ไคแน่อยู่เดียว
ใครแน่นี่หมายถึงว่าจังได ปกติเฮาเฮามาซื้องัวอัน ไปไปยืนตลาดบ่ทั้งพุ่นบ่หรือหรือเอาไปมีออเดอร์
มีออเดอร์คือกันครับ
มีออเดอร์ มีคู่แข่งเป็นจังไดกระทบกับเฮาบ่
ก็มีผลอยู่เดะครับ
มีผลเฮ็ดให้เฮาซื้อยากขึ้น
แม่นครับ
<laughs> ครับ
เกรงใจเขาเนี่ยครับ
เออ แต่ว่าผมเบิ่งอยู่นี่มัน มันน่าจะเป็น คนละไซส์อยู่มั้ง
แม่นครับ
ครับ
ซื้อคนละแบบ เขาซื้องัวอ้วนครับ
ครับ
เขาซื้องัวจ่อย
ของ
งัวขุน งัวโครงไปครับ
ครับของเฮามันได้ทุกไซส์ทุกแนวเนาะ
แม่น
ครับก็เลยบ่กระทบกันปานใด แต่ว่าสิบ่กระทบมันก็ต้องมีมั่งแหละเนาะเพราะว่ามีคู่แข่งครับ
แม่น
ลางเทื่อเฮาเห็นตัวอ้วนๆเฮาอยากได้เฮาก็
แม่นครับ เขาซื้อก่อน
ครับก็ต้องปล่อยไป เต็มรถบ่ครับมื้อนี้
เต็มอยู่เดะครับ
เกือบเต็มแล้วมื้อนี้ก็ได้ ครับผม ข้อดีของเฮาคือมันจ่ายเงินได้ไว <laughs> เวียดนานใจว่าซั่นเขาว่า
เวียดจ่ายยาก
จักตัวแล้วครับทั้งรถตัวนี้
สิบกว่าครับ
สิบกว่าทั้งงัวทั้งควายเนาะของเฮาก็ได้
แม่นครับ
ครับนี่ เอาขอบคุณหลายๆครับห้อยอ่าถามน้องเพิ่นมาจากทางขอนแก่นครับเพิ่น เข้ามาสนามโคกเจริญนี่ประจำนะเขามาหาซื้องัวเนื้อครับ ทั้งงัวทั้งควาย เพิ่นก็ว่าได้รับได้รับผลกระทบแน่อยู่ล่ะเพราะว่ามีคู่แข่งครับพี่น้อง นี่ละอ่ะเป็นสถานการณ์เป็น เรื่องที่ดีครับ คนซื้อหลายราคาก็จะได้ถีบขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่ง <coughs> ควายแม่มันกันนะพี่น้อง ใส่ยังมาครับในท้องเพิ่น
ใช้สร้างอุดร
โอ้พอพันดังครับ
ก็พันดัง
<coughs> ช้างอุดรเอกสารใบหลอดครบผสมวันที่
ผสมมันผสมครั้งที่สองนะ
ครั้งที่สอง
อืมได้สองเดือนเนี่ย
ยี่ยี่สิบแปดเมษายนปีหกเจ็ด
ครับนี่
เมษากตีเอา ปลายเมษา
พฤษภามิถุนา
พฤษภามิถุนา
ได้สองเดือน
สองเดือนนิดๆนะครับเนาะ <coughs> เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าเอา สูงเท่าไหร่ครับได้วัดเพิ่นละไป
ร้อยสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบเก้า
ประกันตำหนิทุกอย่าง
ประกันตำนี้แข้งขา บ่ทันประกันแต่ท้องเพราะว่าบ่ทันได้ตรวจ
ถ้าในตัว
ครับ แต่ว่าเลี้ยวเบิ่งสีเลี้ยวเบิ่งผิวพรรณนี่ <coughs> คืออยู่พี่น้อง
แต่ว่ามันแต่ว่ามันติดเลยนะ
ครับ
ด้วยว่ามันผสม
อ่าแต่ว่า เบิ่งด้วยสายตาเด้อ <laughs> พี่น้องบอกกันไว้ก่อนเดี๋ยวสิว่าผม <laughs> นั่นแนวนี้หางสุดยอดครับหาง จับหางพ่วงดีตัวนี้ สูงเกือบร้อยสี่สิบแล้วพี่น้อง
เกือบร้อยสี่สิบร้อยสามสิบเก้า
เอา ครับไปรุ่นสร้างอุดรครับพี่น้อง
สร้างมาดอน
สามสิบเท่าไหร่กันล่ะฮะ
สามสิบเก้าครับสามสิบเก้าครับ
ราคาเปิดเนาะ ครับนี่ตัวเดียวป่ะครับ
นี่ตัวเดียว
เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสาม
พอบอกเป็นกล้วยงามบันดุงอุดร
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับอ่ะ
ครับผม ครับครับครับ
อ่ะก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมมาพบมาพอกันได้เด้อพี่น้อง ทุกวันอังคารและกับวันเสาร์ครับพี่น้องสนามบ้านโคกเจริญ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ